นี่ทุกคนวิธีการตามนะ เอา
โอ้ย
เบ็ด เกาะไส้เดือนไปแบบนี้เลย นี่ วิธีการตามเบ็ด แล้วก็เด็ดไส้เดือน นี่นะทุกคนเลย น้องชายเพิ่นว่าอยากมาเสื้อนาลองเบิ่ง จิจิคืออยู่บ่นะ
โอ้หน้าเจ้าก็คือดอก
อือหือ อย่าโม้นะ สบายดีทุกคนพอๆก็ว่าวใหม่อีกแล้วเนาะวันนี้บ่าวไมก็จะมาเซอร์เบ็ดนะทุกคนเลยมากับน้องชายเช่นเคยนี่ เห็นบ่เนาะ วันนี้เราก็จะมาเซอร์เบ็ดนะทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดห้วยแล้วนะฮอดห้วยฮอดห้วยน้ำแล้วนะทุกคน ต่อไปเราก็จะตามเบ็ดนะทุกคนเลย มาเบิ่งกันเลยเนาะทุกคน นี่ทุกคนเลย ตอนนี้น้องชายกำลังตามเบ็ด ตามขี้กระเลือนทุกคนตามไส้เดือนหรือว่าขี้กระเลือนอันนี้นะ
กับลัก
นี่ เอามาไล่เติมอยู่
เพื่อจะให้กิน
ไปทุกคนตามเบ็ดก่อน
ปั๊บถ่ายรูปปั๊บ
นี่
ใส่ขี้ชายเลยทัว
โอ้ โห คนใส่ขี้ทรายเนาะจะบ่เมือก เนี่ย อ่ามัม <laughs> นี่คนเบ็ดทอมนี้นะ นี่ทุกคนวิธีการตามนะ เอา
โอ้ย
เบ็ด เกาะไส้เดือนไปแบบนี้เลย นี่ วิธีการตามเบ็ด แล้วก็เด็ดไส้เดือนแบบนี้เลยนี่
เดี๋ยวเกี่ยวเขาเลย
อืมแล้วก็เกี่ยวผ้า
ไปสองหลังหาบอกเขาตัวว่าไหน อะไรก็เสีย
สมองว่างเจ้าที่เหลือมานั้น
มา
ทุกคนตอนนี้เราก็ตามเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปเราก็จะไปซอกเซอร์เบ็ดนะทุกคนเลย นี่
สองหลังแล้วครับทุกคน
บังน้องทรายเพิ่นนะ
คนเลิกใช่ปะ
โอ้
อย่าเลย
เซอร์นี่ลังนึงนะ
เห็นอ๋อ
เบิ่งน้องทรายเพิ่นเซอร์เบ็ดนะ
แปะชื่อ
ไป
เดี๋ยวตัวตัวตัวมาไปแล้วมา
นี่นะทุกคนเอ้ย ลังแรกบ่าวไมก็จะเซอนานะ ว้าย เสิร์ฟไปแบบนี้เลยเนาะ เดี๋ยวแล้วมันๆเด้อ มันๆ ไปทุกคนเลย ไปหาเซอร์เบตต่อนะ บักบักจำจำเขา โอ้นี่คืออยู่เว้ย เสือนี่ก่อน เนาะ เสือนี่เลยหลังนึง มัดเสือกับ หญ้า เสือกับหางหญ้านี่ ไปทุกคน ลุยต่อ เป็นตาเซอร์บ่นั่นน่ะ บ่เซอร์คักอยู่บ่ ทุกคนเบิ่งน้องสายเซอร์เบ็ดนะ
ว่ะ
ฮะ
นี่เนาะ
เออเซอร์ที่เลยก็ไล่นะบนคักๆนี่ <coughs> บนคักๆแล้วเลยเซอร์นะ
เดี๋ยวเขาอ้าขวานนี่เนาะ
<coughs>
หาตีเด้อ น้องมาเมื่อเห่านี่โอ้โห
บักเข้าระเบิดลึงออกมาเมื่อ
ตามลายเตือนเนาะ
ไป สำเร็จ เสื้อนี่
ขอนต้น
ลองเสื้อบ้างไหมคือบ่นี้
นี่เขาได้คือหรือคือต่อเจ้าเหรอ
เอาขอเธอแก่นเด้อ หน่อยถึกปลาปลาแก่ปลาโอ้
ใช่ไหม
<laughs> บาคือเอ้ย ไปนั่นละ
เป็นเฮา
ไป นี่นะทุกคนเลย น้องชายเพิ่นว่าอยากมาเสื้อนาลองเบิ่ง จิจิคืออยู่บ่นะ
โอ้น่าเจ้าก็คือดอก
อือหือ อย่าโม้นะ
ไม่หมูหักไปอ้อม
<laughs>
เออนี่อยากของพันบาทให้ โอเคพี่เบอร์
เสื้อติดเลย เสื้อนั้นบ่
เดี๋ยว นี่เหรอ เงินปลาแก้ปลายให้เราก่อนนะอันนี้
เสื้อลีลีแม่
นี่ คือจุมือ
ไปสำเร็จแล้ววะ เนาะจกอันนี้เบ็ด
ตัวนั่นนะ
อืมคือจิมันอยู่เลยนี่เนาะ เบิ่งบอล คักอยู่
มันคักไปเป็น ไป
ไป
นั่นเดี๋ยวชื่อบอก
ทุกคนตอนนี้เฮาก็เซอร์เบ็ดมาเลยประมาณนึงแล้วนะเม็ดไปแล้วประมาณครึ่งนึงนะนี่ เบ็ดยังเหลือประมาณนี้นะอย่างเท่านี้นะ เดี๋ยวเราจะไปหาเซอร์ต่อนะทุกคนเลย โอ้เซอร์นี่เนาะ โอ้บอดคืออยู่เลย นี่เซอร์นี่ ตั้งกล้องก่อน เออเบ็ดเกาะมือ เอ้ยเอาเลือดเลย เสิร์ฟไปแบบนี้เลยนะทุกคน น่าจะมีปลาปลาลูกอยู่ มันมันเด้อ ไปลุยต่อ ทุกคนตอนนี้เฮากะเซอร์เบตแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้เฮากะกำลังย่างเมือนะทุกคนเอย สำหรับ อี พี นี้กะขอจบไปเพียงส่ำนี้นะทุกคน ไป อี พี หน้าเราจะมาย้ำให้เบิ่งนะทุกคน ก่อนปิดคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อว่าใหม่เรื่อยๆทุกคน คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้นะ บาย
บาย